เอาไว้ในปากพา ปากกินนะการต้มที่น้ำยังไม่ร้อนน้ำจะไม่ขุ่นครับหม้อเมื่อกี้มันร้อนนะครับเพราะมันเล็กเกินไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นหม้อใหญ่แทนนะคะ กินปลาน่าสงสารนะ สวัสดีครับวันนี้คอปเปอร์จะมาทำหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วครับเริ่มเลยครับก่อนอื่นเราจะต้มหัวปลานะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ขิงลงไปนะครับ ตามด้วยโชยุนะครับ แล้วก็ใส่มิรินลงไปนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงนะครับเสร็จแล้วก็ใส่หัวปลาลงไปนะครับ โอ้ โห จับฟันมาทำไม อันนี้ วันนี้ใช้ทั้งหมดสองหัวนะครับ ปลาแซลมอนใส่ลงไป โอ้โห เสร็จแล้วก็ใส่หัวไชเท้ากับ แครอทลงไปนะครับ เอาไว้ในปากพา ปากกินนะ การต้มที่น้ำยังไม่ร้อนน้ำจะไม่ขุ่นครับ ปิดฝาครับ ครึ่งชั่วโมงเจอกันนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาหั่นต้นหอมกันนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปแช่น้ำนะครับ สองหนึ่ง ตีดมาแล้วเปิดฝาเลยนะครับ ปิดเตา ขึ้นมาโอ้ โห โอ้โหมีเนื้ออยู่ตรงนี้อยู่กินได้นะครับว้าวจุ๊บ ปลาละอร่อยมากงับ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำนะครับ อาปากกินเล ยปลา แล้วปลาที่เปอร์เอาหัวไชเท้าหย่อนปากอยู่ไหนเนี่ย ไหนจะหัวไชเท้าครับ อ่า จุ๊บ ว้าว น้ำ เสร็จแล้วก็ใส่ถั่วแขกลงไปนะครับข้างๆเลยโอเค เสร็จแล้วก็เอา ต้นหอมญี่ปุ่นลงไปตรงกลางนะครับ โอเค ใช้ได้แล้วครับ ถึงเวลาชิมโอเคเดี๋ยวหล่นเท่าทีโอเค โอเคกินจมูกปลาแล้วกันนะ โอเคไม่มีกินอ่ะกินเนื้อปลาตรงนี้แล้วกันอ่าหูนิ่มมากเลยครับ กินปลา น่าสงสารนะ ติดเนี่ย อืมอร่อยมากเลยครับ เดี๋ยวว่าจะกินหมดจานแน่ กินกับข้าว อืม อร่อย กินแครอท กินเป็นกระต่ายนะครับ อร่อย บ๊ายบายทำงานจนเหงื่อออกเลยครับ